สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปสนับสนุนช่อง ปรัชญาของกิจ Channel ด้วยนะครับเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับผมมีพ็อกเก็ตบุ๊กมาขายครับชื่อว่าการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจนะครับขายราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับเดี๋ยว จะอธิบายนะครับว่าจะเอาเงินไปทำอะไร วันนี้ ข่าว เมื่อวานนี้เป็นข่าวที่ตกใจมากนะครับก็คือข่าวของคุณเมฆ รามานะครับนักธุรกิจชื่อดังแล้วก็ ซึ่งเป็นภรรยาของดาราคุณหยาด คุณหยาดทิพย์ราชปาลนะครับซึ่งก็มีคดีเกี่ยวกับ Forex สาม ดี มีการไปซื้อ คอนโดหรูจาก อภิรักษ์ อะไรทำนองนี้แล้วก็มีการ เลื่อน เลื่อนเข้ามาเป็นพยานมาให้การกับ ดี เอส ไอ เรื่องมันก็น่าจะจบไปแล้วนะครับเพราะว่าทางเจ้าของคดีก็ให้เลื่อน ก็เลื่อนไปได้เรื่อยๆเราก็คิดว่าโอ้คงจะไม่มีอะไรแล้วแล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรจริงๆนะครับเกี่ยวกับ Forex สาม ดี กับคุณเมฆ กับคุณ หยาด ไม่มีอะไรจริงๆแต่ปรากฏว่า ตำรวจบุกไปที่บ้านนะครับ แล้วก็เข้าไม่ได้ก็ปีนรั้วเข้าไปแล้วก็ไปเปิดตัวออกมาแล้วก็เป็นบ้านซึ่งเป็นคฤหาสน์นะครับ เฉพาะที่จอดรถ หรูรถหรูต่างๆครับไอ้ที่จอดรถนี่ครับ ถ้าแบบพวกเรานะ ก็สามารถ เป็นที่อยู่อาศัยได้หลายครอบครัวเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า บ้านเช่า ห้องเล็กๆห้องละ สองสามพัน บาทในต่างจังหวัดนะ เป็นห้อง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  ก็เล็กกว่าที่จอดรถของคุณแม่อีกนะครับผมเห็นแล้วโอ้ โหหรูหราเหลือเกินนะครับรถคันละเป็นสิบสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านเลยทีเดียวนะครับปรากฏว่าเขาไม่ได้ไปในกรณี Forex สาม ดี นะครับ เขาไปจับในกรณีเว็บพนันออนไลน์ครับ งานนี้พอตำรวจ มีหลักฐานพร้อมเลยลุยไปเลยแล้วไม่ได้ธรรมดานะครับยึดทรัพย์ แต่คำว่ายึดทรัพย์นี่ยังไม่ได้ยึดจริงๆนะครับคือยึดมาตรวจก่อน นะก็มีรถหรู นะแล้วมีเพนท์เฮาส์ มีพระเครื่อง รวมรวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณ สองพัน ล้านบาทครับ สองพัน ล้านบาท สองพัน ล้านบาท มันเยอะไหม สองพัน ล้านบาทไม่รู้ สองพัน สำหรับผมยังเยอะเลย นี่ สองพัน ล้านบาทแล้วปรากฏว่า เมีย เมียก็โดนด้วย ไม่ได้โดนอะไรครับตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกภรรยาไปสอบปากคำนะครับเพราะยังไง ก็ต้องสอบปากคำจะรู้เห็นเป็นใจจะเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องก็ไม่รู้แหละในฐานะที่เป็นสามีภรรยากันแต่ในเบื้องต้นนี่ตำรวจบอกว่า คุณหยาดยังไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยยังไม่มีหลักฐานโยงไปถึง นะครับมีโยงไปถึงคุณเมฆ รามา คนเดียว นะครับไม่รู้ตอนนี้ได้รับประกันประกันตัวหรือยังแต่ตำรวจเขาก็ก็ไม่ให้ประกันตัวนะเขาก็ร้องไปไม่ให้ประกันตัวไม่รู้ได้ประกันตัวหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ประกันตัวก็แสดงว่าหลักฐานมันแน่นจริงๆแต่ถ้าได้ประกันตัวไปแล้วก็โอเคก็ยังพอทนหน่อย ดูสิครับคนเราครับอยู่บ้านอย่างกับคฤหาสน์นะครับ สระอาบน้ำกุชชี่ครับ นอนแล้วมันเพลิน นะมีทุกอย่าง มีสระว่ายน้ำมีห้องคาราโอเกะห้องฟิตเนส โอ้มีสารพัดเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ชิ้นหนึ่งเป็นแสนแสน ที่นงที่นอน โอ้โหมันน่าจะมีความสุขจริงๆนะครับแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งต้องไปนอนในคุกอะ ไม่มีหาอะไรเลยมีสามชิ้น มีหมอนผ้าห่ม สามชิ้น นะ โอ้โห มันคือชีวิตนะครับแต่นี้ก็ยังไม่ได้ ไปฟันธงนะว่าคุณแม่เขาผิดหรือไม่ผิด อันนี้ก็ต้องดูกันตามกระบวนการกฎหมายเพราะว่าตอนนี้เป็นผู้ถูกกล่าวหาเท่านั้นเอง ถ้าเขาสามารถสู้คดีได้เขามีหลักฐานว่าเขาไม่ได้วิ่งกับเว็บพนันออนไลน์ได้ก็ค่อยว่ากันไอ้สองพันล้าน ที่เขาเอามาได้เนี่ยเขาก็ต้องมาชี้แจงว่ามันมาจากไหนไง สองพันล้านมาจากไหนอะ ฮะแฟนผมแสดงหนังเว้ย ได้มา สี่ล้านอ่ะมาจดไว้ ผมเปิดธุรกิจ เปิดบริษัทเว้ยได้กำไร ปีละสิบล้านอ่ะจดไว้ ผมทำนู่นผมซื้อรถซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป ซื้อมายี่สิบล้านขายยี่สิบห้าล้านอะไรก็จดไว้จดไว้ก็รวมซิว่า มันครบ สองพัน ล้านไหม ถ้ามันครบก็จบ ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ครับแต่ถ้ามันไม่ครบบอกที่มาของเงินไม่ได้ว่าสองพันล้านมาจากไหน ก็ตำรวจก็สันนิษฐานว่ามาจากเว็บพนันออนไลน์ นะครับ โอ้ ตอนนี้นะครับมันเป็นข่าวเคราะห์ ของ ผู้ที่ขับซุปเปอร์คาร์ ทั้งหลายแหละ โดนสอยไปทีคนสองคนคนสองคนซุปเปอร์คาร์ <coughs> คันละสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านเขาเล่นกันนะ เล่นกันนะรุ่นนี้มีกี่คันในโลกรุ่นนี้มี เท่าไหร่เขาก็จะเล่นกันก็ต้องขี่แล้วมันจะเท่มันจะโก้ มันจะหรูหรา มันจะดูดี ครับ ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิด โคตรพ่อโคตรแม่รวยทำมาแล้วรวยมาแล้วมาถึงรุ่นเรา อ่ะเราก็อยากจะสนุกสนานเนี่ยใช้เงินน่ะมันไม่ผิดตรงไหนอะวะ กูกูขับซุปเปอร์คาร์ผิดตรงไหนอะ อ่ะกูขับเป็นหัวใครเหรอ ใช่ไหมไม่ผิดอ่ะกูมีเงินกูจะใช้กูจะเที่ยว กูจะแบรนด์เนมมันก็เรื่องของกูหรือเปล่าวะเออใช่ก็ถูกต้องแต่ถ้าเป็นเงินที่ได้มาอย่างไม่สุจริต นะ มันก็ มันก็ต้องทำอย่างนี้ครับเพราะถ้าเราได้มาแบบ ไม่สุจริตนะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเกมวันไหน ถ้าเป็นภาษา กุยเขาเรียกว่าเกมเกมก็คือโดนจับติดคุกวันไหน เราไม่รู้ว่าเราเกมวันไหนช่วงนี้เราก็ต้องเสวยสุขเปล่า นะเราก็ต้อง อยากทำอะไรทำเนี่ยเงินแม่งมีเยอะใช้เงินให้แม่งมีความสุขเลยเพราะเราไม่รู้ว่าจะไปนอนคุกเมื่อไหร่แต่บางก้อนเราก็ฝังดินไว้ เก็บไว้ใช่ไหมสักสิบล้าน ห้าสิบล้านออกมาก็สบาย ออกมาก็ เอาขุดเงินมาก็ใช้ชีวิตอย่างสบายไปตลอดชีวิต เช่นกันนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ ผมก็มี นำเสนอในแง่มุมของผม ก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาชม ติดตามในช่องกริชโพสต์ชาแนลกันนะครับผมมีพ็อกเก็ตบุ๊กมาขายชื่อว่าการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกฤษบอกไว้ที่ต้นคลิปแล้วก็คือเงินนี่ครับจะไปทำโครงการ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ครับผมจะซื้อก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวซื้อข้าวสารครับถุงละห้าลิตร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  แล้วก็ไปแจก ไปแจกคนที่ผมคิดว่า เขาน่าจะอยากได้ แล้วอีกอันหนึ่งก็จะซื้อ อาหารหมากระสอบใหญ่ ก็จะไปแจกหมาเร่ร่อน นะ ก็นี่ครับก็เลยต้องขายสองร้อยเก้าสิบบาทเพื่อนำเงินไปช่วยตรงนี้นะครับ เข้าไปช่วยสินค้าสนับสนุนผมก็ไปดูในเพจกริชโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับถ้าสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชี ได้เลยนะครับส่วนวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายน ก็จะมีพิธีบวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ที่พิษณุโลกครับวัดราชบูรณะ ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับไปคุยกันใน inbox เฟซบุ๊กของผมนะครับกิตพลเดชวิสัยแล้วก็ดรกิตพลเดชวิสัยนี่ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน